Pan 5. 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 Pan 5.
อยากเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์ก็ได้มาอยู่ที่วัดบ่อน้ำร้อนอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เพื่อมาทำหน้าที่ในการสอนกรรมฐาน ก่อนที่จะมีการบวงสรวงองค์หลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นวันครบรอบประจำปี ในการที่อัญเชิญหลวงปู่ทวดขึ้นสู่บัลลังก์บารมีขององค์หลวงปู่ ในวันที่ 27 ที่ผ่านมานี้ นะพระอาจารย์ก็มาสอนกรรมฐานที่วัดบ่อน้ำร้อนนี้เป็นประจำตั้งแต่เริ่มที่มีการหล่อเศียรจนได้เป็นองค์ท่านนะจนจบตั้งแต่ต้นปี 56 มาบัดนี้ในปี 2563 ก็เป็นวันที่ครบรอบจะต้องมาเพื่อทำพิธีใหญ่ในการบวงสรวงในการที่จะสมโภชองค์หลวงปู่ท่าน แต่ทุกครั้งที่มาเนี่ยก็จะมีการนำปฏิบัติกรรมฐานณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเราทำกันมาตลอด แล้วก็น่าภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือญาติโยมทุกสาธุชนทุกท่านเนี่ยในอำเภอเบตงแล้วก็อำเภอใกล้เคียง แล้วก็บางทีก็มาจากหาดใหญ่ บางท่านก็มาจากกรุงเทพ ก็เดินทางเข้ามาเพื่อมาร่วมในการปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐานณสถานที่แห่งนี้ เพื่อให้เกิดเป็นพลังบุญพลังบารมี ในสามชายแดนจังหวัดภาคใต้นี้ เป็นพลังบุญที่จะหนุนนำส่งเสริมให้องค์หลวงปู่ทวดเนี่ยได้มีอานุภาพพลังปกป้องผืนแผ่นดินสามชายแดนจังหวัดภาคใต้ แล้วก็ผู้ที่มีความเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจประชาชน ทุกๆหมู่เหล่าเลยที่มีความเคารพศรัทธาหรือทั่วโลก มีความเคารพศรัทธาองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยให้ได้รับอานิสงส์บุญบารมีที่ได้เคยร่วมกันสร้างมา ได้เคยร่วมกันที่จะ ช่วยกันในการบริจาคเป็นทรัพย์บ้างหรือแรงงาน ไม่ว่าแต่ละท่านจะอยู่ที่ใดที่ได้ เดินทางออกไปจากเบตงแล้ว แต่หลายๆท่านก็ได้กลับมาแล้วก็ได้มาช่วยกัน สิ่งที่สำคัญที่มาที่นี่ก็คือ ได้มานำเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวพระอาจารย์เนี่ย ถนัดแล้วก็ยึดมั่นในเส้นทางนี้มาตลอด ก็ต้องขออนุโมทนาบุญชาวบ่อน้ำร้อน ชาวอำเภอเบตง แล้วก็อำเภอใกล้เคียงหลายๆอำเภอเลยที่ ร่วมกันมาปฏิบัติธรรมกันมากมาย 50-60 ท่าน แล้วก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาบุญนะแม่ครัวเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ช่วยกันในการทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จ ทุกคนเหนื่อย ทุกคนตั้งใจที่จะร่วมกันที่จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น พลังเหล่านี้เรียกว่าพลังเล็กๆ รวมกันหลายๆ พลังจนเกิดเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับการสร้างองค์หลวงปู่ทวดองค์เนี้ย ที่วัดบ่อน้ำร้อนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยได้สำเร็จ นะเราใช้เวลากันยาวนาน แต่ก็ได้สร้างสำเร็จเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่บอกว่าเป็นพลังเล็กๆ ที่มารวมตัวกันนะก็ต้องขออนุโมทนาจริงๆญาติโยมทุกท่านทั่วประเทศเลยที่ร่วมกันสละ บริจาคทรัพย์ในการสร้างองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้ วันนี้ทุกท่านก็ได้เห็นองค์หลวงปู่เนี่ยสง่างามตั้งอยู่บนฐานบารมีณ 3 ชายแดนจังหวัดภาคใต้ และเรียกว่าใต้สุดสยามประเทศก็คือเบตงยะลา ซึ่งติดกับมาเลเซีย องค์หลวงปู่ทวดเนี้ยก็จะ ส่งบุญบารมีให้กับทุกท่านที่ได้ร่วมสร้างกันมานะให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิต ให้ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงาน หรือสิ่งต่างๆที่เราตั้งปรารถนาไว้เนี่ยก็สำเร็จ ขอให้นึกถึงบุญบารมีที่เราได้ร่วมสร้างกันมานะเห็นองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็ รู้สึกชื่นใจรู้สึกปีติใจ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือได้รับการ เรียกว่าได้รับการสนับสนุนจากท่านแม่ทัพภาค 4 หลายๆท่านจนถึงท่านปัจจุบันเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือท่านพลเอกมณีจันทิพย์และคณะ ก็ได้ร่วมกันสร้างกันมาจนสำเร็จ และท่านเองก็ ยังทำหน้าที่ที่สำคัญในภาคใต้ นะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และท่านก็นำพลังบุญพลังกุศล จากหลายๆภาคส่วนเนี้ยได้มาช่วยกันทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ณสถานที่แห่งนี้ วันนี้งานที่เราได้เริ่มพิธีการบวงสรวงหลังจากที่ปฏิบัติธรรมเสร็จ ก็รู้สึกว่า เป็นพลังที่ทุกคนมารวมกันไม่คาดคิดว่าจะมากันเยอะ แล้วก็ มากันช่วยงานกันมาออกร้าน ต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่านเลยที่มาช่วยออกร้าน หรือมาช่วยกัน ทำงานกัน เพื่อให้งานนี้ลุล่วงสำเร็จไปด้วยดี ต้องขอบคุณโมทนาบุญ ชาวเบตง ชาวบ่อน้ำร้อนและอำเภอใกล้เคียงทุกๆท่าน แล้วก็เจ้าหน้าที่หลายๆส่วนทหารข้าราชการตำรวจที่ได้มาอำนวยความสะดวก แก่ประชาชนในการเข้ามาร่วมงาน ตรงนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่ง นะพระอาจารย์ก็ต้องบอกได้เลยว่า ปีหนึ่งมีครั้งเดียว แล้วก็ได้มานำกรรมฐานเมื่อเช้า ในวันที่ 27 ซึ่งเป็นวันครบรอบการอัญเชิญองค์หลวงปู่ทวดขึ้นสู่ฐานบารมีเนี่ย เราได้นั่งสมาธิได้นั่งกรรมฐานกัน ต้องบอกเลยว่าเป็นพลังบุญจริง ๆ รู้สึกได้เลยนะรู้สึกได้เลยที่กลางกระหม่อม รู้สึกได้เลยว่าองค์หลวงปู่นี่ลงมานะก็ถือว่า ทุกๆปีเราจะมีการ ปฏิบัติธรรมแล้วก็สมโภชบวงสรวงองค์หลวงปู่ทวดทุกๆ ปีในวันที่ 27 เดือนสิงหาคมนะก็ ทุกท่านได้ฟังข่าวนี้ได้รับรู้ ในชุดวิดีโอชุดนี้แล้วก็อย่าลืมทุกๆ ปีมาปฏิบัติธรรม หรือเรามาร่วมบุญสร้างสิ่งดีๆร่วมกันณสถานที่แห่งนี้ใต้สุดสยามประเทศเบตงยะลาเจริญพร
Pan 5. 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 Pan 5.
Pan five. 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 Pan five.